โดนแล้วครับท่านผู้ชม วิ่งเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่น่าจะเป็นยี่สกอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ โอ้ครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับ อยู่นะครับ นะครับโยนเอาลงไปโลนเลยครับตอนนี้ มาอีกแต้มครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้พามาเช็คหมายนะครับที่คลองพญาเพชรครับ นี่ครับบรรยากาศ ที่เราจะเข้าหมายนะครับ อยู่ใต้สะพานนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันเป็นผักตบ มาติด แต่ถ้าไม่มีผักตบน่าจะสวยนะครับหมายนี้ มีช่องว่างอยู่นิดนึงเดี๋ยวลองตกดูนะครับ ผมก็ยังไม่เคยมาตกนะครับจุดนี้ ก็ถือว่ามาเช็คหมาย ให้ท่านผู้ชม ก็แล้วกันนะครับหมายนี้ อยู่แถวหลังสนามชนไก่เทิดไทยนะครับ นี่น่าจะเป็นเขตลาดกระบังครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปจัดเตรียมอุปกรณ์สักครู่ครับ มันจะมีที่ถอยรถลงมาจอดได้อยู่สักประมาณ คันหนึ่งนะครับ มีที่ตกไม่เยอะนะครับ เหมาะ น่าจะชิงหลิวน่าจะเหมาะเลยครับจุดนี้ เดี๋ยววันนี้ตกหน้าดินนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนาๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Max Thailand Fishing on Tour ครับ ครับวันนี้พาออกมาตกปลาหน้าดินเช่นเคยนะครับ วันนี้ พามาตกกันที่คลองพญาเพชรนะครับ ที่ อำเภอบางเสาธงนะครับจังหวัดสมุทรปราการ ครับอำเภอบางเสาธงครับจังหวัดสมุทรปราการอยู่แถวๆหลังสนามชนไก่เทิดไทยนะครับ ตรงนี้ หมายนี้ก็มาดูไว้นานแล้วล่ะครับ แต่ช่วงที่มาดู มันจะเป็นผักตบหรือยะวาเต็มไปหมดเลยครับไม่มีช่อง เป็นอีกหมายหนึ่งที่สวยนะครับ แต่ถ้าผักตบ น้ำมาผักตบพัดออกไปเนี่ยผมว่าน่าเป็นอีกหนึ่งหมายที่น่ามานั่งตกครับ เหมาะกับการตกสปิวนะครับหมายนี้ก็จะมีสะพานนะครับเป็น นั่งร่มใต้สะพานตกได้ทั้งวันครับ คือคนไม่เยอะนะครับก็ออกมาสายๆวันนี้ มาถึงหมายก็ประมาณสัก 11:30 นแล้วครับ ตอนนี้เป็นเวลาสัก 12:03 นครับก็ได้จัดเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วครับ ก็ถ้าจะไปหมายอื่นแถวหมายดังๆแถวคลองจระเข้แถว คลองเจ้าแถวคลองส่งน้ำก็น่าจะเต็มหมดแล้วครับ เพราะผมออกมาสายเมื่อเช้าทำงาน ออกกะมาครับเมื่อคืนเข้าทำงานกะดึกแล้วออกกะมานอนพักผ่อน พักหนึ่งนะครับ 2-3 ชั่วโมงก็เลย ออกมาหาผลงานให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับก็ถือว่ามาเช็คหมายก็แล้วกันนะครับเป็นหมายใหม่ ของผมแล้วก็หมายใหม่อีก สำหรับอีกหลายๆท่านเลยก็ว่าได้นะครับหมายนี้ ดูร่องรอยแล้วยังไม่มีการตกนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีปลาเข้าหรือเปล่านะครับก็ถือว่ามาเช็คหมาย ถ้าตกเรื่อยๆก็น่าจะเข้านะครับเพราะแถวนี้ ก็จะเป็นบ่อปลาทั้งหมดเลยก็น่าจะ มีปลามันหลุดออกมาบ่อจากบ่อจากอะไรบ้างนะครับ ก็ลุ้นไปด้วยกันครับวันนี้ว่าจะมีผลงานหรือเปล่าฟ้าก็ปิดนะครับ ไม่ถึงกับปิดนะครับมันครึ้มๆจะตกก็ไม่ตกนะครับแดดไม่ออก บรรยากาศอย่างนี้ปลาไม่ค่อยจะกินเหยื่อนะครับแล้วก็สายด้วย เท่าที่ตกก็จะกินดีส่วนมากก็เป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับช่วงที่ปลากิน แล้ววันนี้ออกมาสาย แล้วมาเจอหมายใหม่แบบนี้นะครับ หมายสดๆอย่างนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะมีผลงานมาฝากท่านผู้ชมกันหรือไม่นะครับยังไงก็ฝากเอาใจช่วยนะครับเป็นกำลังใจไปด้วยกันครับ ครับเดี๋ยวเราไปลงเบ็ดชุดแรกครับ ครับรับชมบรรยากาศ การตกปลาในวันนี้ไปด้วยกันนะครับลุ้นไปด้วยกันครับผม มันก็จะมีช่อง เยาวานิดนึงนะครับพอได้ตก ก็ตีให้ชิดๆ ครับโอเคครับลงเสร็จแล้วก็ตีใกล้ๆนี่นะครับมันมีช่อง ผักตบนิดนึงนะครับพอได้ตีเบ็ดได้ถ้าน้ำมาถ้าผักตบออกไปตีถึงกลางคลองหรือว่าชิดอีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะโอเคแล้วครับ เพราะว่าคลองนี้น้ำไม่แห้งนะครับน้ำมีทั้งปีครับ ก็มาลุ้นนะครับว่าจะมีผลงานหรือเปล่านะครับยังไงนะครับท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจช่องเล็กๆด้วยช่องนี้ด้วยนะครับก็จะพยายามนะครับหาหมายใหม่ๆมาฝากกันเรื่อยๆครับแล้วก็ถ้ามีสูตรเหยื่อดีๆก็จะนำมาแบ่งปันกันครับ ส่วนพิกัดตรงนี้นะครับถ้ามันเข้าดียังไงหรือว่าถ้าท่านผู้ชมอยากมาซ้ำ ตามหลังผมหรือว่าอยากมานั่งเล่นพักผ่อน ก็เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับใต้คอมเมนต์แล้วก็คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ชมบรรยากาศหน้าหมายครับ นี่ครับผมก็นั่งใต้สะพานเลยนะครับ เงียบนะครับ ตรงนี้ก็ ตกได้อยู่สักถ้าหน้าหมายตรงนี้มันโล่งครับพัดออกไป ก็ลงได้ถึงตรงนี้เลยครับ สองเจ้าเบ็ดสัก10-20ชุดเบ็ด10-20หลังก็น่าจะลงได้นะครับ มีปลาขึ้นอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ เดี๋ยวรอลุ้นสักพัก แล้วก็ถอยหลังลงมา ตรงนี้เลยครับข้างสะพานรถจอดตรงนี้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายฝนตกก็ ไม่ต้องกลัวครับเต็นท์อะไรก็ไม่ต้องกางครับนั่งใต้สะพาน ลมเย็นๆครับ โอเคครับลุ้นไปด้วยกันครับผมฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ ดูครับ โอ้ยมาแล้วครับท่านผู้ชม สองแต้มซ้อนเลยนะครับ เปิดไม้ใหม่นะครับลงได้สักพักนะครับ ใสสวยเลยครับผม สองแต้มนะครับตะเพียน โอเคครับชมตัวต่อไปครับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับหมายใหม่นะครับ ก็สักลงได้สักประมาณสัก10-20 นาทีได้ครับผม โอเคครับ งามครับผม นี่มีอาการอยู่แล้วครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม วิ่งเลยครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับรถถังครับ สิ่งที่รอคอยนะครับที่ตามหาครับท่านผู้ชม มาจนได้นะครับ หมายมันน่าโดนนะครับเพราะมีผักล้อมรอบเลยครับ น่าจะมีซุ่มอยู่ มีจริงๆนะครับ สวยงามนะครับผม มาแล้วครับ ของพญาเพชรนะครับบางเสาธง สุดยอดครับชมตัวต่อไปครับผม แดดเริ่มจะมาแล้วครับน่าจะมีอะไรดีๆนะครับ นี่ก็มีอาการนะครับสุดยอดครับผมชมตัวต่อไปครับ มีอาการนะครับ มาอีกแต้มครับผมเป็นตะเพียนนะครับ มีเข้าเรื่อยๆดึงเบ็ดเรื่อยๆนะครับแต่ผมวัดไม่ทันนะครับ โอเคครับชมตัวต่อไปครับ มี อาการแทบทุกคันเลยนะครับ ถือว่าเปิดหมายได้สวยนะครับหมายนี้ น่ามานั่ง สปิวชิงหลิวได้หมดเลยครับหน้าดิน โอเคครับ นี่กินไปหลังนึงนะครับเมื่อกี้ตัวนี้ก็มีอาการ มาอีกแต้มนะครับ มาอีกแต้มนะครับ เป็นตะเพียนนะครับ เมื่อกี้ก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับไม่ได้กดถ่ายนะครับ2แต้มนะครับ ติดๆก็มีเข้าเรื่อยๆนะครับผมไปวัดไม่ทัน โอเคครับชมตัวต่อไปครับผม สวยงามครับเปิดไม้ใหม่ ตรงนี้มีอาการนะครับ ปลากำลังเริ่มเข้าแล้วครับ เพราะปลาไม่เคย เข้าเหยื่อนะครับ มีอาการทุก คันเลยครับตอนนี้ ยังไม่โดนนะครับ ตอนนี้มีอาการทุกอันเลยนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม นี่น่าจะเป็นยี่สกอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ โอ้ย มาอีกแต้มแล้วครับฝูงน่าจะเข้าแล้วครับตอนนี้ มันมีอาการทุกชุดเลยนะครับตัวนี้กิน มันหมูนะครับ นี่ครับผมใส่เม็ดโฟม2ตัว นี่ครับกินมันหมูนะครับ ตัวที่2นะครับยี่สก สวยงามครับ น่าจะฝูงเริ่มเข้าแล้วครับดูแล้วมีอาการทุกคันเลยนะครับตอนนี้ ผมตัวต่อไปครับ ครับท่านผู้ชมนี่ก็ลงเบ็ดได้สัก2 ชั่วโมงนิดๆแล้วครับ ปลาก็มี ได้มายี่สก2แต้ม ปลาตะเพียน2แต้มนะครับ แต่ก็มีเข้าเหยื่ออยู่เรื่อยๆนะครับผมไปวัด ไม่ทันนะครับมัวแต่เปิดกล้องแล้วก็ ไปวัดไม่ทันครับ นี่ก็มี เมื่อกี้ก็มีดึงไปทีหนึ่งนะครับไปวัดไม่ทัน ก็อย่างนี้ครับก็รอลุ้นกันไปอีกครับเผื่อมีแต้มที่สวยมาเพิ่มนะครับ ก็ธรรมดาครับหมายใหม่ ยังไม่ค่อย เคยกินเหยื่อเท่าไหร่นะครับ แต่ ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ถ้ากินประมาณนี้นะครับลงไปสักพักก็มีอาการเลยครับ ตอนนี้ก็มีอาการอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ยังไม่โดนตัวเบ็ดเท่านั้นเอง ถ้ามาซ้ำบ่อยๆน่าจะดีเลยครับหมายนี้แล้วก็ ที่สำคัญมีร่มนะครับ มีใต้สะพานนะครับเดี๋ยวผมให้ดู ถ้าเพื่อนๆจะมานะครับก็ ช่วยกันรักษาความสะอาดนิดนึงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ ลุ้นเป็นกำลังใจกันไปครับ แดดเริ่มมาแล้วครับน่าจะมีตัวเพิ่มครับยังไงก็ ดูอีกสักพักครับ แต้มครับท่านผู้ชม ก็มีเข้าเรื่อยๆนะครับเป็นตะเพียนนะครับ โอเคครับชมตัวต่อไปครับ ฝนมืดมาอีกแล้วครับ แต่ก็ มีใต้สะพานนะครับ โอเคครับชมตัวต่อไปครับผม มาอีกแต้มนะครับสายขาวครับตะเพียนกินติดๆเลยนะครับ สวยงามครับผม จอดครับ อยู่ครับ อยู่ครับผม มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาอีกแต้มครับผม มาอีกแล้วครับ รถถังน้อยมาอีกแล้วครับ แห่งคลองพญาเพชรนะครับ สวยงามครับผมดูตัวต่อไปครับ น่าจะมีเข้าเรื่อยๆนะครับ ดูแล้วไซส์นี้นะครับ มาอีกแล้วครับท่านผู้ชม มาอีกแล้วครับ อู้อู้อู้ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้มาแล้วครับ โดนฝูงแล้วครับ มาอีกแล้วครับ รถถังนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ สุดยอดนะครับ ของพญาเพชร น่าจะมี เยอะอยู่ครับดูแล้วมีอาการมันฟองขึ้นทั่วหน้าหมายเลยนะครับ รอแต่ไซส์ใหญ่จะเข้าแค่นั้นเองนะครับถ้ามาซ้ำน่าจะ แจ่มเลยครับหมายนี้ชมตัวต่อไปครับผมสุดยอดครับ โอ้โหครับคุณผู้ชมมาแล้วครับ ดูอยู่นะครับ หมายแต้มนะครับ โดนฝูงแล้วครับน่าจะเข้านะครับ มีอาการหลายชุดนะครับตอนนี้เข้าหน้าเป็นฟองเต็มเลยนะครับ สวยงามเลยครับหมายนี้เปิดหมายได้สวยนะครับ ชมตัวต่อไปครับผม สุดยอดครับจะเย็นแล้วครับ บ่าย 3:30แล้วครับ สวยงามนะครับเป็นช่องเล็กๆนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าคลองเนี่ยไม่เคยแห้งเลยครับ ผมมาดูหลายรอบแล้วโอเคครับ ถ้าหน้าหมายโล่งๆผักตบเปิดดีๆสวยเลยครับหมายนี้ มีอาการครับ หลังจากเรือมานะครับเมื่อกี้ เดี๋ยวหมุนตัวนี้อยู่ป่ะ นี้ก็อยู่นะครับ สองแต้มนะครับเป็น ตะเพียนนะครับ ชมตัวต่อไปครับผม โอ้นะครับโยนเอาลงไปโลนเลยนะครับตัวนี้ มาอีกแต้มนะครับ มาอีกแล้ว โอ้หลุด โอ้ มาอีกแต้มนะครับผม เพิ่งโยนลงไปเลยนะครับตัวนี้ สุดยอดครับชมตัวต่อไปครับ ชมตัวต่อไปครับผม โอ้ โดน มาแล้วครับท่านผู้ชม ก่อนกลับนะครับเดี๋ยวชุดสุดท้ายแล้ว มาอีกแต้มนะครับท่านผู้ชม ก่อนจะกลับแล้วเหยื่อลงเหยื่อชุดสุดท้ายแล้วหมดละ เย็นแล้วประมาณ 4:30 นะครับ สุดยอดครับผม น่าจะเก็บเบ็ดแล้วครับ ถือว่าผ่านนะครับหมายนี้เป็นหมายดิบๆหมายใหม่เลยก็แล้วกันนะครับเปิดหมายได้สวยนะครับชมตัวต่อไปครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับได้เวลากลับนะครับ 4:30 ครึ่งวันนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับหมายนี้ คลองพญาเพชร อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการนะครับสำหรับหมายนี้เป็นหมายเปิดใหม่นะครับ ถือว่ากินพอใช้ได้เลยนะครับไม่เหงานะครับกินเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่เหงานะครับ ปลาก็ถือว่าโอเคเป็น ปลายี่สกกับปลาตะเพียนนะครับ ส่วนปลานิลยังไม่เจอนะครับ สำหรับหมายเปิดใหม่นี่ก็ ถือว่าสวยงามนะครับถ้าผักตบ พัดไปนะมาพัดผักตบไปนี่ถ้าหมายโล่งๆนี่ตกมันเลยนะผมว่าน่าจะกินดีครับตีไป ถ้าตีไปกลางคลองได้นะครับ ครับส่วนพิกัดนะครับหมายนี้เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับ ในคำอธิบายแล้วก็ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ปักทุกจุดแชร์ทุกหมายนะครับถ้าเป็นหมายธรรมชาติที่ผมไปเอง ยกเว้นถ้าผมไปกับคนอื่นที่เขาไม่สามารถให้บอกได้ก็จะ ตอนนั้นก็ขอสงวนไว้แต่ส่วนมากถ้าเป็นหมายที่ผมไปเองเป็นหมายธรรมชาติ ปักทุกจุดปักทุกหมายไม่มีกั๊กนะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับฝากท่านผู้ชมนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยครับก็จะพยายามหาหมายใหม่ๆมาฝากกันเรื่อยๆนะครับ ครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเผื่อมีหมายดีๆแบบนี้นะครับก็จะได้ไม่พลาดจะได้รับชมก่อนใคร ก็จะได้อัปเดตก่อนใครก็จะได้มาตกกันเลยนะครับ ครับส่วนหมายนี้ก็อยู่แถวๆ หลังสนามชนไก่เทิดไทยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันนะครับวันนี้ สวยงามเลยนะครับ มาดูปลาดวงมันนะ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นยี่สกไซส์กำลังไซส์แว้นๆเนี่ยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ น่าจะหลายแต้มเลยครับผมทำหลุดไปเยอะนะครับแล้วก็วัดไม่ทันนะครับ ยี่สก3ตัวนี้4เป็น7ยี่สก7แต้มนะครับแล้วก็ตะเพียนอีกน่าจะ10กว่าแต้ม20แต้มได้นะครับรวมตะเพียนนะครับถือว่าโอเคนะครับครึ่งวันนะครับกับหมายนี้ ถือว่าผมว่าผ่านนะครับเพราะเป็นหมายซิงเลยนะครับ แล้วก็พื้นที่ตกค่อนข้างที่จะ ไม่อำนวยเท่าไหร่ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ แค่นี้นะครับ เอาไปเจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวมาซ้ำอีกครับหมายนี้ รอผักตบมันเปิดไปหรือว่าเร็วๆนี้ก็อาจจะมานะครับไม่แน่ หรือว่ายังประทับใจอยู่ครับ แต่ โอเคครับมัน เจอกันคลิปหน้าครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้กล่าวคำว่า สวัสดีครับขอบคุณมากครับที่สละเวลาเข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆยิ่งๆขึ้นไปครับออกมาอย่างมีความสุข เจอกันคลิปหน้าครับผม ครับเดี๋ยวมาดูปลารวมกันนะครับ งามเลยนะครับ ปลารวมของเรา ตกสายแวนงามครับ อันนี้เลยครับผม สวยนะครับ ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับปลา ถ้าผักตบไปเนี่ยผมว่าแจ่มเลยครับหมาย แล้วฝั่งโน้นนะครับฝั่งโน้นมันเป็นน้ำลึกด้วย ต้องลงตกฝั่งโน้นได้แจ่มเลยแต่มันลกครับ เดี๋ยว รอผักตบตรงนี้ออกไปนะครับ ปลาขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ยี่สกตะเพียนทั้งนั้นเลยนะครับ ครับเจอกันที่หน้าครับผม